เอาเลอเสือ หอมเห็ดตะไคร้ ผู้ใดเนาะหามาให้ หอมทุกดอก นี่เห็ดตราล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 า สามดอก เห็ดไข่ สี่ดอก
ใส่เกลืออยู่เฮ้ย
ฮะ ห้าดอก หกดอก อันนี้ก็เลือกดอก เจ็ดดอก อันนี้เห็ดตาบนะจ๊ะพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องอีกรอบตอนค่ำๆ พี่น้อง หลังจากไปย่างป่ามา เฮาก็ได้อาหารมาก็ส่ำนี่แหละ ส่ำเนี้ย แล้วก็จะมาเฮ็ดสู่กันกิน พอกินอยู่ดอก สามสี่ดอกนี่จ้ะ ที่แรกว่าสามคน เหลือสองนะคะ บ่าวอาจกลับก่อนพี่น้อง บ่าวอาจเพิ่นสิไปส่งของเพิ่นอยู่บักไกลๆ ผู้ค่ำเลย
ใช่บ่
สะเดือสบู่ไส้ผู้หนทางก็คืออยากตายนี่
ล้างแล้วแหละ
เดี๋ยวฉันสิล้างแล้วสิให้เธอ
เออ
เธอย่างเอาเหรอ
เออย่างนะตอนนี้
นะ นี่ก็สิกินข้าวแลงแล้วซะก่อนจังสิกลับบ้านนะจ๊ะพี่น้อง จังสิกลับบ้านนะคะ เสียดายเลขเด้ ซื้อบ่ทันพี่น้องเอ้ย คันแต่ไปย่างป่า สันยังสีถูกเลขก็คือกล้ามใหญ่แต่ว่าสันอ้วนขึ้นแล้ว มันเป็นนำกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย ที่จริงนะ บ่เบิ่งตัวจริงนะ บ่ได้มีกล้ามได้พี่น้อง <laughs> เบิ่งในกล้องนะรู้สึกว่ากล้ามใหญ่กว่าฮอดตุ้ยๆ พุ้น พออาจไปหานำกัน พอเลยบ่ได้กินสักขามื้อนี้ <laughs> กินข้าวแลงแล้วก็จังสิเมือ ตอนนี้ 5 โมงกว่าแล้ว หอมเด้ ที่จริงนั่น อันคันไปนั่งขุดเอาแต่จิหล่อก็สิได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ เฮ้ย แม่ไปขุดเอาแต่จิหล่อไปขั่วกินเนาะ
แต่ว่าอันนี้น่ะแล่นนำเห็ดค่ะ อยากได้เห็ด นำย่างจนขาลาก <laughs> โพดโพ ที่จริงนะเห็ดนะเก็บได้ในนี่นะก็พอกินแล้วพอตำแล้ว ในป่านี่นะเลี้ยงตลอดนะคะ เข้าไปป่านี่ตั้งแต่สิ 2 ปีเลย เห็นจอมปลวกนี่คือรูปพระพุทธรูปนี่พี่น้องเอ้ย เสียดายซื้อหวยไม่ทัน ไม่งั้นถูกหวยเลขแมวแล้วค่ะ แมวมันขึ้นรถเจ้ศรีมัน ร้อยวันพันปีมันบ่เคยขึ้นไปขี่เฮ้ย ในปากซองนะยังเฮ็ดเล็บอยู่ ผัดว่าขึ้นไปง่อยตัดปอดอยู่ โอ้ย สิซื้อเลขแมว เมื่อวานนี่ก็ออกป้ายรถพี่น้อง ว่าขี่ใส่อันป้ายรถนั่น ผัดบ่ได้ซื้อ มันออก 38 เนาะ ป้ายรถ 83 โอ้ย คันให้โชค ผัดว่าบ่ได้ บ่ได้เอา บุญบ่ฮอด จอดบ่ถึง มื้อนี้แหละ ฉันต้องถืก ซื้อเลขตุ้ยๆ อยู่ค่ะ หมดไป 300 บาท คันบ่ถืกอีห่ำเอ้ย
เอามือใหม่อีก
นั่นนะ ว่ามันสิซื้อ สิว่าซื้อเลขแมวมอกๆ อยู่
เอามือใหม่
ผัดแล่นขลาดออกเลย นางอันผู้เฮ็ดเลขว่านั่นมันบอกเลขบ่จักคือขึ้นรถเจ้าว่าซะ เสียดายจัง เดี๋ยวจีเห็ดตำก่อนนะพี่น้องคะ แล้วจะมากินข้าวแลงนำกันค่ะ
มันบอกเป็นให้กินดอกมะอื้อนี่ก็สิเลิกอยู่
มันบ่ได้หมากจักหมากบ่
เออ มันบ่เป็นหมากสักกับปั้นช่องกับปั้นมดเจาะแล้วมันเน่ามันบ่เป็นเลยนั่นเด้
หล่น โอ้ละเนาะ
กินดอกไว้ให้มดขึ้นซื่อๆนี่ก็สิจูดขึ้นอยู่
ให้นางตุ้ยมาย่างจ้ะ
จ้า
ใส่ขี้จิหล่อก่อนพี่น้อง มีนี่อาหารสองเมนู แต่ว่าจิหล่อน่ะได้พอสาว มันหักไหม เออ จิหล่อก็ได้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละจ้า ที่จะมาขั่ว คันว่าอยากกินขั่วก็ตำใส่ ตุ้ย สิตำใส่เห็ดหรือสิกินต่างหากนี่ หรือว่ากินที่ บ่ตำกับขั่ว ขั่วต่างหากโลดซะ ขั่วต่างหากโลด
จะหากินแน่ แกมันขาดแต่
ว้าย ขาดเลย มาย่างเห็ดก่อนนะคะ
ไปไล่ตี้เว้ย
ย่างเห็ดก่อนนะคะ ขากับเฝ้าออก คันเฮาอู้เอาสิได้กินไวกว่านี้ แต่นี่ละย่างเอา โอ้ย สิกินเมิดบ่ตุ้ย <laughs> หิวข้าวจนสั่นแล้วมาย่างเนาะ ยามใดมันสิได้กิน
ข้าวจนสั่นเฮ้ย ให้มากินหลายกว่าหมู่
บ่ ย่างยามใดมันสิได้กิน คันบ่อ๋อเอา
ยามนั้นแหละเฮาย่างให้ได้กินไว
แนวนั้นบ่
การใส่สิหลายๆ ค่ะ
มันกะจี้เท่านั้นแหละเฮ้ย ฮ้อนดี หอมบ่จ้า หอมบ่จ้า โอ้ย ไหม้แล้วบ่จ้า น้อย มันไหม้แล้วไม่เจอ อ๋อ มันเป็นน้ำ มันก็ไม่ไหม้นะ เพราะว่ามันเป็นน้ำๆ ไง น้ำๆ มันเป็นน้ำๆ หอมเด้ หอมจุงเบย หอมจุงเบยก็หอมจุงเบย หอมฮอดกรุงเทพฯกึกบ่พี่น้องเอ้ย หอมฮอดต่างประเทศกึกบ่คะ ได้กินบ่คะ ปิ้งเห็ดไข่ เห็ดเราเอง ค่ะ กล่องที่เตรียมก็มีพริกนะคะ หอมแดง หมกหอมแดง ไข่ก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ซื้ออยู่บ้านขึมอันนี้นะ มันมาแบบเด้อ
ไปเลย
อันนั้นมันซื้อบ้านติ้ว อันนั้นมันซื้อบ้านขึม
มันมาทางเลอ
ตอนนี้
มันมาทางเลอ
อันนั้นมันซื้อบ้านติ้ว อันนั้นซื้อบ้านขึม อันนี้มันนี่ นำมันนี่
อ้าว ครกฉันทำไมมันจะปี้นเหรอ โอ้ย สมาหอนโพดโพเท่านี้ดิ เหือน่ะย้อยสะสะอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ อ้าว ตำเห็ดจ้ะ ตำเห็ด พริกหลายโพดมานะคะ เอาเผ็ดๆ โลด ป่นเห็ดไข่จ้า อาหารแลง กินข้าวแลงแล้ว ตอนนี้มืดค่ำแล้วนะคะ บ่ตำแหลกก็มันสิเผ็ดโพด ตำเห็ดลงไปค่ะ จักตำจักอยากถ่าย เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนมันแล้วรับประทานแล้วพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตำเห็ด โอ้ย แต่สนิงเหงื่อย่อยสะสะ ไปกินกันค่ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮง กินข้าวนำกัน กัดกันติดกลางบ้านนะคะ
ก่อนข้าวจ้า
ก็จิรอกับไม้ใหม่ เพราะอาจกับมาอยู่กินน้ำข้าวเพื่อส่งอัน ส่งของนะคะ เพิ่นขายของออนไลน์ อันนี้ตำเห็ดค่ะ แซ่บแซ่บนัวนัวกินรสนะ เขาแล้วแรง ไปใช่เลย
อันนั้นก่อนปีมันข่อยปาดสิหน่อย
กินเลยนะ กินขวด โดนๆ กินเถอะ รสสไปซี่ค่ะ
ตัวกลมบ่จักเนาะ ปีนี้จะว่ากลมบ่จักปีนะ
ปีนี้
ปีกล้วยอัน
ปีแรก
แบบหนึ่งนั่น
มันจะไม่แช่น้ำเหรอ
เออ เหนียวไปไป
โอ้ย อย่ามันกระติดเหรอ
แบบเยอะคม
นัว ก็จะลอกกับไม่ไหม้
แซ่บคมไปเลย
มันก็ขม
กันก็เดา ปีนี้
มันก็ขม
ปีกล้วยนะเฮ้ย
ก็ตอนนี้
จักกล้วยปูกล้วยจีบนั่น
อ๋อ เพิ่งไปเอาไม้ใส่
มันน้อย ครับที่มือ
เขากินมือนะ นี่งนนี่ โอ้ย อย่าเผามาเด้อ อย่าเผาโต๊ะหวา อาทิตย์หน้าจังโต๊ะ
เฮ้ย ตาย เขา
พี่งอขึ้นไปรับนางมันทางเปื้อน
โต๊ะรถจังเป็นยังกบนอนมาปนกิน
เข้าไปขายในตลาดเนี่ยเฮ้ย โตใหญ่ใช่กบ
บอก
เข้าไปกบนะ
กบปีนี่บอก
ทำ
มันเปิด
2 นิ้ว
ความภูมิน้อง
2 นิ้ว 3 นิ้ว
ขายแพงเลยเนาะ
โลละ 200 วางอันนี้เอาครึ่งโล
เขาก็ได้แนวมาขายเนาะ เลยกบมาขายมา
หายังก็คันอย่างมันไปหาอยู่ตลาด มัน ก็อาจจะไปหยุดนะ
ต้องพักผ่อนให้ก่อน
ข้าวนี่ต้องกินกับน้ำตลอด
แม่น้อยใหญ่ตั้งเอากิโลน้ำกันนะได้ไล่มาขัวกินน้ำแซ่บ
กิโลหลาย
มือก่อน น้อยหน่อยคุณก็เพิ่มไปได้
อาจสิถือธูปไปนั่งเจาะเอารถมันจัง ถ้าคนนั่นคือสิบ่เมายากันยุงน่ะพอแห้งบ่
บ่แล้ว
มันเมาได้ เมายากันจุด
คันผู้แพ้ก็เมา คือว่ายุงแล้วมันเศร้าย่าน ยากันยุงแล้วมือนะ
สมัยใหม่เหรอ
ยุงแล้วหายมันเศร้าย่านจัง มันบ่ใช่ว่า
ต่อไปก็อาบน้ำนอน ที่ไหนเด็กได้บ้างแล้วก็เบิ้ง ก็ว่ากูถึงเรื่องไปเถอะ
เบิ่งออกแล้วบ่
ข้างหลังกำลังจะออก โอ้ เลขอัน 4 โมงนะออกปลาขาวนะ ทั้งบนทั้งล่าง มันดังโพด เห็นอันพระเป็นจอมปลวกเนาะ ไปแต่เก่าก็คือบ่ได้เห็น เหมือนรูปพระพุทธรูปเลยพี่น้องเอ๋ย
มันปลวกเป็นจอมพระ เป็นพระเป็นจอมปลวก
นี่ว่าชื่อนะ
เจาะ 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 โอ้ย แซ่บได้กินขี้ลองมื้อนี้
เพิ่ม
มื้อนั้นมันเบา มันบ่ได้เคยหา
20 เห็นไหม 00 12 ก็ได้ 14 ก็ได้
นี่ เอา 6 โมง
17 นาทียังบ่ออก
6 โมงบ่ตอนเนี้ย คือหา นี่ 6 โมงบ่เฮ้ย
6 โมง 1 ที โอ้ย ห่ามึง โอ้ย ตัวกู
หยัง
คือว่าหยุดว่า 14 เลยผ่านยังบ่หยุด
ออกแล้วหรือยัง
85
จะกิน ไม่ใส่
185 บุญจะมันบ่ออก 58 เสียใจอีก แมวป่า
เสือ
มันก็ไปออกสิ่งนี้เลย
ทุกอย่าง
อ่ะ ยังมีวาง 6 โมง โอ้ย 6 โมงวะ ข้างบน
เอาข้างล่างบ่นี่นะ เออ
โอ้ย ใหม่เด้ กว่าที่รออยู่ก่อน ตำให้กะทิหน่อยนะแซ่บ
ปานนี้ฮอดแล้วบ่สบู่ไส้
อ๋อ มันแม่นกลับมาบ่ เจิงอะไรได้ ใช่ปะ
เพิ่งกับไก่เนาะ สบู่ไส้ค่ะ ไก่มันสิไก่ เอาวาง
งั้นเนี่ย คู่นี่ แต่สิทื่นมากแต่อลีได้ฝนพี่น้องเอ้ย
ตอนให้เอาไปมึงเล่นคือยังตกนะ
สิห้ามหัวนางสี เคาะขี้เมียงออกก่อน
มันเข้มแต่ตัวกำกำมันแล้ว
เกลือ มันตัวดำๆ มันเกลือ
มันนี่บ่เผ็ดเนาะ มันนี่บ่เผ็ดเนาะ
มันนี่ไหน มันคือเดี๋ยวพอชิมอ่ะ 800 เมตร มันจะมาจักพัน
เจ้า 720 700 เอาเพื่อไว้ 720 ไงวะ
720 เมตร
อาบแท็กไปฮอดเที่ยงมาอยู่ครับ
สายไฟอ่ะ
คู่นี้ลองแย่ง
720 มันเมตรละเท่าไหร่
ของนู่นซื้อนั่นเมตรละ 13 บาท
13 บาท
13 บาทของมันเป็นสองเส้นโลดเมตรหนึ่งนะ
แม่นบ่
ของมันนะหมด 2,000
12 คูณ 720 โอ้
อะไร
8,600
คือหลายครับ
อ้าว อันนั้นเขา 200 เมตร เจ้าเลยไป 720 เฮ้ย บ่คุ้มนี่นะ เฮ็ดโซลาร์เซลล์ เอาซื้อโซลาร์เซลล์บ่ได้แพง ทำเพราะใต้
น่าจะชักเบ็ดได้ปะ
ชาร์จแบตน่ะมันได้ เปิดพัดลมก็ได้ มันมีรุ่นแบบนั้นอยู่ แล้วลักษณะง่ายขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย บ่แหละ เขาเป็นไง เขาว่าซื่อๆ แต่ย่ำเขาก็อันนั้นแหละ
มือนึงครับ มาเราขึ้นมาแล้วเหรอ
ฮะ ย่ำละเมื่อยละจูนละกันแบบง่ายมาอยู่เฮือนเรา ลำเราเราเป็น
อันนี้คือเฮือนของเอื้อยปี้นะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอยู่เฮือนย้อนพ่ออยู่เฮือนใต้
ข้าวเหลือว่าสิเขาเงิน 200 เพราะว่า
มันบ่ได้ไกลทั้งหมดนู้นนะ
ถ้าเหลือของเฮาสิเบิดอย่างลื่นบางนู่นก็ 400 เฮาก็ 700
ค่ำลง ค่ำลงแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำลง ค่ำลง ค่ำลงทุกวัน เบิ่งลาดลาวฝนคือสิบ่ตก
จนสิฮอดกิโลมันหน่อยทำไงเนาะ
ตอนแรกก็สิอวยค่ะ ติดตามมื้ออื่นก็แล้วกันพี่น้อง
จ้า
พ้อกันมื้ออื่นเนาะ
จ้า
คลิปนี้แล้วก็วันนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งส่ำนี้ ติดตามเบิ่งสำบายดี จ้า แม่งอันนี้ฮ้องแล้วฝนบ่ตกดอกเว้ย
แม่งอัน